อุจจาระแข็งมากเนี่ยทำยังไงให้นิ่มเนี่ย คลิปนี้เนี่ยมีหลายคนคอมเมนต์มาบอกว่าให้ช่วยทำคลิปนี้หน่อยนะ ถ้าคุณมีปัญหาเกี่ยวกับอุจจาระแข็งถ่ายยากๆหรือถ่ายทีละนิดทีละหน่อยนะ สิ่งที่คุณลืมไม่ได้คุณต้องมีนี่ค่ะ มะเขือพวงค่ะ เพียงแค่คุณนำมะเขือพวงเนี่ยนะ ถ้าคนที่กินสดได้นะ คุณก็สามารถกินกับน้ำพริกก็ได้ 5 6 7 เม็ดแต่คุณก็กินไป หรือบางคนก็เอาไปต้ม บางคนเอาไปเผาไฟแล้วมากินก็ได้นะ คุณทำตามอย่างเงี้ย ก็สามารถแก้ปัญหาเรื่องอุจจาระแข็งๆให้คุณได้ หรืออีกวิธีหนึ่งคุณก็สามารถนำมะเขือพวงสักกำมือหนึ่งนะ ทุบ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 ให้แตกหน่อยแล้วนำไปต้มกับน้ำ1ขวดเล็กนะ10 บาท เมื่อเดือดแล้วทิ้งไว้3 นาที คุณนำน้ำเข้ามาดื่มกินเถอะ สามารถคลิปนี้นะ แก้ปัญหาทำให้อุจจาระของคุณน่ะนิ่มไหลลื่นขึ้นมาได้เลยนี่ สุขภาพนะไม่ว่าคุณจะมีปัญหาเรื่องถ่ายยากถ่ายเย็นหรืออะไรแล้ว แต่มีความสำคัญกับคุณทั้งนั้นนะ โดยเฉพาะใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับท้องทั้งหลายพี่หมอพูดเรื่อยเลยนะ ปัญหาเกี่ยวกับช่องท้องทั้งหลายเนี่ยทำให้คุณเป็นโรคร้ายนะ โดยเฉพาะจุกแน่นท้องหายใจเหนื่อยๆใจสั่นๆทำอะไรนิดเดียวมือทำอะไรนิดหน่อยมือไม้สั่นตกใจง่ายอย่างเงี้ยทำอะไรไม่ไหวอย่างเงี้ย พี่หมอให้คำแนะนำกับหลายท่านมากเลยนะ หายได้ดีมากๆ ดังนั้น คุณอยากมีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วหรือยัง หรืออยากหายแล้วหรือยัง ถ้าอยากหายแล้วสามารถโทรเข้ามาปรึกษาได้เลย 097 289 4916 เบญพชระค่ะ